ฟิตตัวแม่พอดแคสต์ Living a Healthy Lifestyle
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไผ่นะคะ หัวข้อวันนี้ที่เรามาคุยกันก็คือ plant based นอกบ้านทานอะไรดีนะนะคะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนค่ะ ที่อยากทานอาหารแนวนี้นะคะ แต่รู้สึกว่าโอ๊ยเราทำอาหารไม่เป็นเลยนะคะ ไม่ใช่คนทำอาหารเลยเนี่ยจะสามารถทานแบบนี้ได้หรือเปล่าไผ่ก็เลยอยากจะมาแชร์เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในมุมมองของไผ่นะไผ่ว่าการทานอาหารแบบ plant based เนี่ยเป็นอะไรที่ easy แล้วก็ simple ที่สุดแล้วค่ะ เงื่อนไขไม่เยอะไม่ซับซ้อนนะคะ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยค่ะว่าแต่ละบุคคลเราอยากที่จะเข้มข้นมาก เข้มข้นน้อย เราอยากจะทานทุกวัน เราอยากจะทานเป็นบางวัน หรืออะไรก็แล้วแต่ หรืออาจจะทานเป็นช่วงๆ ก็ทำได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำอาหารเองหรือจะทานนอกบ้านเนี่ยก็ไม่ซีเรียสเลยนะคะสำหรับคนที่ไม่ทำอาหารแบบไผ่นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเราก็ไม่ใช่คนทำอาหารเก่งเนาะ ไผ่ก็ซื้อเอานะคะ ไผ่ก็จะมาแบ่งปันเนาะว่าทริคเล็กๆนะคะ ในการอยู่กับ plant based นอกบ้านเนี่ยเราสามารถปรับตัวได้ยังไงบ้างนะคะ และไม่รู้สึกผิดด้วย อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องปรับ mindset นะคะว่าทุกอย่างนะคะ ผู้เริ่มต้นนะคะทำทุกอย่างให้ง่ายเข้าไว้ค่ะเวลาที่เราไปนอกบ้านนะคะ เราไม่ต้องไปคิดเมนูอะไรที่มันยุ่งยากเลยค่ะ เราเคยสั่งอาหารร้านไหน ทานเมนูอะไร ทานแบบเดิมเลยค่ะ ชอบเมนูอะไรก็ทานแบบนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องไป พยายาม create เมนูอะไรใหม่ๆเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราเคยชอบทานผัดกะเพราร้านเนี้ยสั่งประจำเลย เราก็สั่งกะเพราแบบเดิมค่ะ เราชอบทานข้าวผัด เราชอบทานราดหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เราสั่งแบบเดิมนะคะ แต่ทีเนี้ยให้เราถามนะคะ ที่ร้านนิดนึงนะคะว่ามีวัตถุดิบอื่นไหมที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะคะ เราก็เตรียมไปในใจเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารตามสั่งข้างนอกนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ ผักหรือเต้าหู้พวกนี้ค่ะ 3 อย่างนี้รอดแน่นอนให้ถามก่อนว่าถ้าสั่งเป็นกระเพราเนี่ยเปลี่ยนเป็นกระเพราเห็ดได้ไหมนะคะ หรือมีเต้าหู้ไหมคะ ถ้ามีเต้าหู้ขอเปลี่ยนเป็นเต้าหู้ได้ไหมคะ แบบนี้นะคะ ไผ่เคยลองแล้วนะคะ ไผ่เคย มีใน YouTube เนาะ ไผ่ได้ทำเป็นเหมือนคลิปไปสั่งอาหารร้านส้มตำข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายมากเลย ตอนแรกอะไผ่ก็ไม่กล้านะคะ เหมือนกับว่ากลัวว่าเขาจะมองว่าเราเรื่องมากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แต่เราก็ไปถามคนขายค่ะว่า ไม่ทราบว่าถ้าลาบอะค่ะ เปลี่ยนจากหมูสับเป็นเห็ดได้ไหมคะ พอจะมีเห็ดไหม ปรากฏว่าได้นะคะ เขาบอกโอเคค่ะ มีค่ะ เปลี่ยนให้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะง่ายมากนะคะ แล้วก็ซุกี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็โอ้โหเป็นอะไรที่เบสิกสั่งได้อาหารตามสั่งได้ทุกร้านเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ จุดเนี้ยเพื่อนๆจะต้องไม่ซีเรียสเรื่องเครื่องปรุงนะคะ เพราะว่าเราจะไปบอกเขาว่าไม่เอาน้ำปลานะคะ เปลี่ยนเป็นซีอิ๊วขาวแทน เป็นซอสถั่วเหลืองแทนเนี่ย คนที่ทำอาหารนะคะ คนที่ทำอาหารเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันจะอร่อยเหรอ อันนี้เป็นเรื่องจริงมากๆ เพราะว่าที่บ้านไผ่เนี่ยสามีจะเป็นคนทำอาหารเป็นหลักใช่ไหมคะ เวลาไผ่แบบให้เขาทำอาหารให้เนี่ย เขาจะชอบแอบใส่น้ำปลาให้ไผ่ตลอดเลย แล้วไผ่ก็เลยหลังๆจะต้องไปยืนคุมนะคะ แบบว่าห้ามใส่น้ำปลา ห้ามใส่น้ำมัน เขาก็จะแบบว่ามันจะอร่อยเหรอ มันไม่นัวนะ มันไม่ไอ้นั่น มันไม่ไอ้นี่นะ มันใส่นิดเดียวเองนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าไม่ ฉันกินได้ ฉันโอเค อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือในบ้านเรา แต่ทีนี้ถ้าเราไปข้างนอกเงี้ยค่ะ เราจะไปบอกให้เขาเปลี่ยนเนี่ย บางทีเขาก็จะอึดอัดว่าเขาก็กลัวเราไม่อร่อยนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเครื่องปรุงเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ ให้เขาปรุงมาตามที่เขาถนัดตามสบายของเขาเลย แต่เราก็เปลี่ยนวัตถุดิบนะคะ ที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นอย่างอื่นแทนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ อันเนี้ยอยากฝากเพื่อนๆไว้ก็คือให้เราแปลงร่างเป็นสายเขี่ยนะคะ <laughs> เขี่ยค่ะ เขี่ยไปเลยนะคะ คือบางทีค่ะ เราไปกินอาหารกับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ สมมุตินะคะ เราไปกินซุกี้นะคะ มันมีไข่ติดมา มันมีเศษหมูเศษไก่อะไรติดมา คือเรากินรวมอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เราสามารถร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงได้ปกตินะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เขาอึดอัดด้วยนะคะ เราก็เขี่ยเอาค่ะ ติดอันนั้นมาหน่อย ติดอันนี้มานิด เราก็เขี่ยออก เลือกกินเฉพาะที่เราแบบโอเคที่จะกินแล้วไม่รู้สึกแย่ ไม่รู้สึกผิดกินได้อะไรแบบนี้ค่ะอย่างไผ่ช่วงแรกก็คือไข่ขาวอย่างเงี้ยเวลากินซุกี้มีไข่ขาวเราเขี่ยออก มีอันนั้นอันนี้ติดมาเราเขี่ยออกเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็นะคะเวลาที่เราไปทานอาหารกับครอบครัว ถ้าเรามีโอกาสเลือกร้านอาหารเองค่ะ ถ้าครอบครัวเข้าใจแล้วแบบโอเคเลือกเลย แต่เราก็ยังอยากที่จะให้คนในบ้านเรา enjoy ด้วยเนี่ย ไม่ใช่ว่าโอ้เรากินไม่มีเนื้อสัตว์ทุกคนในบ้านก็ต้องกินแบบเราหมดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะถ้าเราเป็นผู้เลือกได้เราก็เลือกร้านอาหารที่ในเมนูเนี่ยมันสามารถดัดแปลงได้นะคะ หรือว่ามีเมนูสำหรับชาวมังสวิรัติซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์มากแล้วนะคะ ที่เขาแอดเมนูพวกนี้เข้าไปนะคะ ถ้าเป็นเมนูที่แบบเจอได้ทุกที่ร้านนี้เจอได้ตลอดเลยหาทานง่ายก็อย่างเช่น MK Restaurant อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีซุกี้ยืนพื้นแล้วนะคะ อันเนี้ยผักเต้าหู้เราได้ทานแน่นอนนะคะ แล้วที่บ้านก็ enjoy ได้ด้วยนะคะ สเต็กก็ได้นะคะ ตอนนี้อย่าง Sizzler อย่างนี้ก็มีเมนูที่ไร้เนื้อสัตว์ add เข้าไปแล้วเหมือนกันนะคะ มีอีกหลายที่มากๆที่ไผ่อาจจะไม่ได้พูดถึงนะคะ เพราะว่า ที่พูดถึง2แบรนด์นี้เพราะว่าตัวเองนะคะในช่วงแรกก็จะไปแต่ร้านพวกนี้ตลอดเลยค่ะแล้วก็ขอเป็นคนเลือกค่ะอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าที่บ้านเป็นคนเลือกเนี่ยก็อย่างที่ไผ่บอกค่ะเราเขี่ยได้นะคะเราลองขอเชฟเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบอันนี้อันนั้นได้นะคะลองเรียกร้องได้นะคะเขาเข้าใจเราเขาไม่โกรธเราแน่นอนนะคะเราบอกเขาดีๆเนาะก็สามารถที่จะเปลี่ยนเมนู ไม่มีเนื้อสัตว์ได้แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดในการร่วมโต๊ะกับคนอื่นด้วยนะคะ เนี่ยนะคะพอเราเริ่มนะคะเริ่มปรับไลฟ์สไตล์แบบนี้ค่ะเราก็จะเริ่มแบบชินแล้วก็จะเริ่มเก่งขึ้นนะคะอันนี้ไผ่อยากจะแชร์นะคะในช่วงที่ไผ่ทานแรกๆนะคะจำได้ว่าเมื่อไผ่ตัดสินใจว่าไผ่จะทาน plant based จริงจังและยืนยาวเลยยิงยาวแน่นอนนะคะทริปแรกค่ะที่ไผ่ต้องแบบท้าทายตัวเองสุดๆอะค่ะก็คือตอนนั้นไปญี่ปุ่นค่ะเป็นทริป ที่เกิดขึ้นแบบทันทีหลังจากที่ตัดสินใจว่าจะทาน plant based นะคะ เพื่อนๆลองคิดดูว่าการไปเที่ยวต่างประเทศอะค่ะแล้วแบบอาหารขนมของประเทศเขามันเป็นอะไรที่แบบทุกคนต้องแบบ enjoy eating ให้ได้มากที่สุดอะค่ะแต่ไผ่ตอนนั้นนะคือเราอะตัดสินใจไปแล้วว่าเราจะทาน plant based นะคะก็ใช้วิธีพวกนี้ค่ะคือ ที่บ้านจะเลือกทานอะไรก็แล้วแต่เราดูก่อนเลยเราทานอะไรได้บ้างนะคะโอเคแล้วเราก็เลือกทานสิ่งที่เราทานได้เราก็เขี่ยเอาอะไรเอาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โชคดีค่ะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเนี่ยพวกถั่วพวกธัญพืชพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอย่างเงี้ยหาทานง่ายมากนะคะมันก็เลยทำให้ไผ่รอดนะคะถึงแม้ว่าหลายๆคนนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแบบแซวกันว่าแบบโอ้โหไปถึงญี่ปุ่นไม่ได้กินปลาไม่ได้กินแบบ เนื้อย่างไม่ได้กินแบบเนื้อโกเบอะไรแบบนี้เธออยู่ได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคะแบบหรือขนมหวานของเขาเนี่ยแบบนมฮอกไกโดอะไรพวกเนี้ยที่แบบครีมมี่ไผ่ไม่ได้กินเลยนะคะแล้วเราไม่ได้รู้สึกแย่ด้วยไม่ได้รู้สึกอยากด้วยนะคะเพราะว่าทุกมื้อที่เราเลือกทานนะคะ เราอิ่มนะคะเราก็อร่อยมันก็เลยไม่มีความรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปนะคะแล้วก็กลับมาเมืองไทยโดยที่รู้สึกว่า fulfill มากนะคะเลยแบบมั่นใจเลยว่าโอ้ถ้าฉันผ่านทริปนี้มาได้นะคะคือรอดแน่นอนนะคะคือก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยค่ะไม่ว่าเราจะ ทานแพลนต์เบสแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไหนเราจะไปเที่ยวนะคะเรากินข้าวกับครอบครัวสังสรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราแค่ปรับนิดเดียวค่ะไม่ต้องไปซีเรียสแบบ 100% ทุกวันนี้ชีวิตมีอะไรให้เครียดเยอะพอแล้วค่ะนู่นนี่นั่นเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆอย่าให้เอาเรื่องนี้ค่ะมาเป็นแบบทำให้เราเครียดไปกว่าเดิมอีกนะคะแต่ให้มันเป็น สิ่งที่ทำให้เราอะรู้สึกว่า มันเป็นพื้นที่ปลอดภัย มันเป็นอะไรที่ง่าย มันเป็นอะไรที่เหมือนชีวิตประจำวันปกติทั่วไป ไม่ได้มีอะไรซีเรียสอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่กับมันได้ไปยาวๆ นานๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกผิด รู้สึกแย่เวลาที่เราพลาดไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะ เพราะว่า แพลนต์เบสอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะ อย่างที่ไผ่ยืนยันมาตั้งแต่ต้นเลยว่าง่ายที่สุดแล้วค่ะในบรรดาการทานอาหารรูปแบบต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเริ่มเคยชินกับการใช้ชีวิตนอกบ้าน แล้วก็ทาน plant based เนี่ย ไผ่ก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ขยับเลเวลตัวเองค่ะ ขึ้นมานิดนึงในการฝึกทำอาหารนะคะ แล้วเราจะมีความสุขขึ้นไปอีกหลายระดับมากๆ อันนี้ไผ่ยืนยันเลยค่ะ เพราะว่าเรามาจากคนที่ไม่ทำอาหารใช่ไหมคะ คือเป็นคนไม่ละเมียดละไม หั่นหมูหั่นผักชิ้นก็ไม่เท่ากัน จัดแต่งจานก็ไม่สวยไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราแบบ ลองฝึกทำแล้วลองใจเย็นกับมันค่ะ แล้วเราก็ไปเสพข้อมูลดูไอเดียเพื่อนๆแบบที่เขาทานเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ลองทำบ้างค่ะ พอเราทำออกมาแล้วมันอร่อยเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า โอ้ยลูกนี้น่าจะฝึกทำตั้งนานแล้ว แบบนั้นเลยค่ะ มันมีความสุขมากๆ แบบเหมือนเราได้แบบ fulfill ตัวเองอะเหมือนเราให้ของขวัญตัวเองทุกวันทุกมื้อค่ะ ว่าโอ้วันนี้ฉันทำอาหารให้เธอกินอาหารก็เป็นอาหารสุขภาพด้วย อร่อยด้วยนะคะ ภูมิใจ แล้วแบบยิ่งถ้าเป็นเมนูที่ดัดแปลงมาจากเมนูปกติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรามาทำให้มันเป็นแบบไร้เนื้อสัตว์แล้วก็อร่อยใกล้เคียงแบบปกติเลย อันนี้ยิ่งภูมิใจมากๆนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ต้องใช้เวลาสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นแบบไผ่นะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะในช่วงแรกไผ่ทำแบบโอ้โหมั่วซั่วมากนะคะ ไอ้นั่นไอ้นี่จับนั่นมั่วไปหมดค่ะ เอาแค่พอกินได้ในช่วงแรก แต่หลังๆบอกเลยค่ะว่า เราก็ทำอร่อยไม่แพ้คนอื่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็เริ่มติดใจฝีมือตัวเองแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็ เพื่อนๆก็ลองขยับดูถ้าใครที่โอเคปรับตัวมาสักพักแล้วกับการที่สั่งทานนอกบ้านนะคะ ก็ลองขยับเลเวลมาค่อยๆฝึกทำนะคะ เราก็จะได้แรงบันดาลใจดีๆแบบให้ตัวเองมากขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ EP นี้เนี่ยไผ่ก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่า เป็นคำที่ไผ่ชอบมากเลยค่ะของอาจารย์โจนจันไดนะคะ ฟังแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจในทุกๆเรื่องของชีวิตเลยค่ะ ก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ เราต้องใช้ให้มันง่ายเข้าไว้ค่ะ อะไรที่มันยากเนี่ยแปลว่ามันต้องผิดอะไรบางอย่างแล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบดูค่ะ ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพด้วยการทานอาหารแนว plant based แต่เราทำให้ทุกอย่างมันยากไปหมดเลย ยากตั้งแต่วิธีคิด ยากตั้งแต่ mindset ยากตั้งแต่วิธีทำอันเนี้ยแปลว่ามันผิดแล้วนะคะ เราต้องทำอะไรผิดไปแน่ๆ ให้เรากลับไปมองใหม่ค่ะว่าเราจะทำให้มันง่ายมากขึ้นได้บ้างไหมนะคะ แล้วก็ปรับให้มันง่ายกับชีวิตที่สุดค่ะ อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ฝืนนะคะ มันทำได้ยาวๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไลฟ์สไตล์เรานะคะ แล้วเราก็จะอยู่กับมันได้แบบมีความสุขอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากที่จะหาแรงบันดาลใจนะคะ ในการทานอาหารเมนูอาหารนะคะ ก็สามารถไปติดตามได้ในช่องทางอื่นๆของไผ่นะคะ ไผ่ก็จะมีทั้ง YouTube นะคะ ช่อง One Kid Fit Mom นะคะ หรือว่า search ว่า ฟิตตัวแม่ก็ได้ ที่เพจก็จะเป็นเพจ ฟิตตัวแม่หุ่นสวยด้วย Plant Based นะคะ หรือจะเข้ากลุ่มคุยเฟื่องเรื่อง Plant Based ใน Facebook ก็ได้ กลุ่มนี้ก็จะมีเมนูอาหารนะคะ แชร์อยู่ในนั้นเยอะมากเลย แล้วก็มีร้านอาหาร ร้านขนม ร้านวัตถุดิบต่างๆค่ะ ที่ไปร่วมแชร์นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้หาซื้อแหล่งวัตถุดิบกันง่ายๆในนั้นด้วยนะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรสามารถหย่อนไว้ได้เลยนะคะ แล้วไผ่จะมาตอบนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ฟิตตัวแม่พอดแคสต์ Living a Healthy Lifestyle.